สวัสดีเจ้าเมนูวันนี้เราจะแกงเห็ดระโงกกันนะเจ้ามีทั้งดอกเหลืองดอกขาวนะเจ้าวันนี้ฝีมือพี่ๆแกงนะเจ้า นะก็เดี๋ยวเราจะแกงเห็ดระโงกใส่ใบชะพูกันนะเจ้าแกงแบบทางเหนือนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮานะเจ้าเห็ดระโงกล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเอามาหั่นมาซอยนะเจ้ามาดูในส่วนเครื่องแกงก็จะมีเกลือป่นกระเทียมนะเจ้าหอมแดงหั่นซอยใส่ลงไปเลยเนาะตามด้วยพริกดิบนะเจ้าคราวนี้ก็มาโขลกพริกโขลกหอมให้พอละเอียดนะเจ้าเสร็จเรียบร้อยก็ใส่กะปิลงไปชูรสเล็กน้อยรสดีนิดหน่อยนะเจ้าตามด้วยน้ำปลาฮ้าเนาะแกงเมืองนี่ก็ต้องใส่ปลาฮ้าเยอะๆให้น้อยนะเจ้าโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้าเสร็จเรียบร้อยย้ายไปหน้าเตาได้เลยเนาะตั้งกระทะใส่น้ำลงไปตักเครื่องแกงที่เขาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้าตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้าน้ำเดือดบนลดบนลดก็ใส่เห็ดลงไปนะเจ้าแกงเห็ดระโงกสุกง่ายนะเจ้าแต่ก็ต้องแกงเมินให้น้อยนะเจ้ารอให้สุกให้เปื่อยก่อนนะเจ้าแล้วค่อยชิมรสชิมชาติเนาะกลัวมันจะเมานะเจ้าอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้าชิมรสชิมชาติได้เลยเนาะจางยังใส่ลงไปนะเจ้าถ้าบะจางยังก็หั่นซอยใบชะพูใส่ลงไปนะเจ้าอันนี้แกงแบบเมืองเหนือนะเจ้าแกงเห็ดระโงกใส่ใบชะพูนะเจ้าตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ อ่าเมนูตามฤดูกาลนะเจ้าช่วงนี้ก็เป็นเห็ดระโงกนะเจ้าแกงเห็ดระโงกใส่ใบชะพูเจ้า